นี่นักเรียนทำไมเธอต้องมาที่ตรงนี้ด้วยทำไมเธอไม่ไปหารองครูใหญ่ครูกำลังชมซากุระบานอยู่ในห้องอยู่ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งนะคะกับโรงเรียนขมวิทยาคมค่ะความจริงเราปลดล็อกเกือบทุกอย่างแล้วนะคะเหลือแค่พวกกระจิบกระจ้อยเนี่ยนะคะก็คือเดี๋ยวมาดูซิวันนี้กะว่าจะปลดล็อกให้หมดเลยนะคะแล้วเราก็มาเล่นกันว่าในโรงเรียนเรามีอะไรบ้างแบบจริงๆจังๆเลยดีกว่า โอเคก็พวกใช้น้ำอย่างประหยัดปั๊มน้ำปั๊มน้ำมอเตอร์พวกการใช้ไฟนะคะกังหันลมปลดให้หมดขายโรงเรียนไล่ออกได้ตามอำเภอใจไล่นักเรียนออกแล้วก็เอ่อเชิญคุยกับทนายผมมีปัญหาอะไรเราก็จะสามารถลดเกี่ยวกับลดการสูญเสียชื่อเสียงนะคะแล้วก็ ป๊าบไปเลย รองรับนักเรียนเจ็ดร้อยคน คือมากกว่าเจ็ดร้อยไม่ได้หรอภารโรงทำงานได้เร็วขึ้นนะคะแล้วก็อันนี้อะไรภารโรงจะมองเห็นสิ่งสกปรกได้ง่ายขึ้นป๊าบโอเคเออแคมเปญโฆษณาโปรโมทโปรโมทเพิ่มชื่อเสียงห้าสิบคะแนนว้าว โอเคตั้งชื่อใหม่ได้กลับไปใช้ชื่อเดิมได้หมดแล้วมีอยู่แค่นี้เท่ากับว่าเราปลดล็อกหมดแล้วนะคะเราก็จะมาเล่นกันเลยว่าโรงเรียนนี้ทำอะไรได้บ้างมีน้องๆนะคะดูจากคอมเมนต์บอกว่าทำไมไม่สร้างห้องเรียนห้องละสามร้อยคนไปเลย เออสร้างแบบเยอะๆไปเลยสังเกตดีๆคือตอนพี่ปุ๊กก็สร้างห้องเยอะนะตอนที่สมัครเข้าเรียนมันมันรับไม่ได้อะเออก็ไม่รู้ทำไมคือห้องเนี่ยห้องโล่งเยอะมากเลยนักเรียนไม่เพียงพอนะคะเอ้ยไม่ใช่นักเรียนไม่เพียงพอนักเรียน มันไม่เข้ามาเยอะอะเออบอกไม่ถูกเอาล่ะตอนนี้นะคะเราดูซิโซนอะไรที่เรายังไม่ได้สร้างเนี่ยพี่ปุ๊กขอไล่โซนเปิบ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 ทุกห้องทุกห้องทุกโซนพี่ปุ๊กสร้างครบหมดแล้วค่ะก็มีแค่ว่าเราจะขยายห้องเรียนคือเพิ่มนักเรียนว่างั้นมีนักเรียนกำลังสารภาพรักโอ้นักเรียนหญิง นักเรียนหญิงนี่นี่หญิงหรือชายเนี่ยทำไมนักเรียนต้องส่งจดหมายทำไมไม่ส่งไลน์เออทำไมไม่ส่งไลน์กันโซนพี่ปุ๊กมีหมดทุกโซนแล้ว ตอนนี้นะคะเราเพิ่งเรียนในวันแรกเองดังนั้นพี่ปุ๊กอ่ะจะเร่งเวลานิดนึง เร่งเวลา เอาไว้เฮ้ยเลิกเรียนแล้วมีนักเรียนมากินข้าวด้วยเหรอเออมีเด็กนักเรียนกินข้าวก่อนก่อนกลับบ้านด้วยอ่ะเออป้ายโรงเรียนนะคะป้ายรถโรงเรียนพี่ปุ๊กจะเปลี่ยนดีกว่าตอนแรกคือใช้รถคันเดียวสำหรับทุกระดับชั้นนะคะพี่ปุ๊กจะเปลี่ยนนะคะให้เป็น รถหนึ่งรถเนี่ยรถหนึ่งคันเนี่ยแต่ละระดับชั้นนี่แล้วตรงนี้นะคะมีที่ว่างพี่ปุ๊กจะทำเป็น โซนป้ายรถโรงเรียนโอเค ปีที่สองวันที่สองค่ะโอเคยังมีป้ายรถโรงเรียนนะคะที่พี่ปุ๊กจะทำแยกระดับชั้นเอาไว้ เดี๋ยวขอลบอะไรพวกนี้ก่อนนะแป๊บหนึ่งนะ อ่ะตอนนี้นะคะนักเรียนมาเรียนกันแล้วนะคะนี่เดินเข้ามาเรียนระหว่างที่ปล่อยให้นักเรียนเรียนไปพี่ปุ๊กก็จะดูแลเรื่องอ่าป้ายรถเมล์นิดนึงคุณมีนักเรียนหยาบคายไหน กำลังไปเออเออเด็กโรงเรียนนี้ดีนะคือแบบว่าเขา เขาหยาบคายแต่เขาเดินไปสารภาพเองเขาเดินมาเองนี่ลองลองผู้อำนวยการนี่นักเรียนเธอไม่ต้องไปหาครูใหญ่แล้วนะเธอมาหาฉันนี่ฉันจะจัดการเดี๋ยว ดูสิจะดัดนิสัยเธอฉันจะดัดนิสัยเธอ ฮือ ดัดนิสัยแล้วดูตรงนี้ ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย เออ เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ อ่ะมาที่ตรงนี้ต่อจะเสร็จไหมเนี่ยปูพื้นหญ้าตรงนี้แล้วเดี๋ยวพี่ปุ๊กก็ทำรั้ว อันนี้คือมอต้นภาษามันแปลผิดพี่ปุ๊กคิดว่านะนี่ก็มอปลายโอเค แล้วก็เราก็จะรื้อ รื้อถอนรั้วตรงนี้ค่ะ แล้วก็มาใส่รั้วตรงนี้แทน ปึ๊บ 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 โอเค เดี๋ยวเล็งเวลาไปด้วยดีกว่า หลังจากนั้นป้ายรถโรงเรียนนะคะเราก็จะต้องใส่ มานั่งหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามปุ๊บคุณมีนักเรียนหยาบคายไปก่อนไปที่นักเรียนก่อนนักเรียนกำลังไปหาครูครูกำลังกำลังกำลังตักเตือน โอเคไปเรียบร้อย <laughs> กลับมาสร้างต่อโอ้โห ทำหลายสิ่งหลายอย่างมีน้องๆบอกว่าอยากให้พี่ปุ๊กเนี่ยเล่นเกมนี้สักชั่วโมงนึงเลยอยากดูยาวๆเลยพี่ปุ๊กจะบอกน้องอย่างนี้ค่ะคือพี่ปุ๊กอะเล่นเกมนี้เป็นชั่วโมงเลยนะคะแต่เพื่อไม่ให้น่าเบื่อนะคะพี่ปุ๊กก็เลยต้องมานั่งตัดคลิปใหม่ทั้งหมดนะคะเพื่อให้น้องๆดูไม่น่าเบื่อ เออน้องๆเห็นว่ามันกระชับใช่ไหมล่ะมันกระชับคลิปมันกระชับเพราะว่าพี่ปุ๊ก ตัดคลิปให้แบบว่าตรงไหนที่พี่ปุ๊กพูดแบบพูดน้อยพูดอะไรพวกเนี้ยพี่ปุ๊กก็ ตัดทิ้งหมดเลยเออที่น้องๆเห็นก็คือพี่ปุ๊กอะย่อๆมาแล้วไม่งั้นเห็นเป็นชั่วโมงเลยนะคะพี่ปุ๊กก็ถ้าเกิดน้องๆดูแบบเต็มๆใช่ปะพี่ปุ๊กก็จะแบบพูดแบบเนี้ยเอออืมอ่าอืมเอายังไงดีเนี่ยอะไรประมาณเนี้ย <laughs> เออพี่ปุ๊กว่ามันน่าเบื่อมากเลย อันนี้พี่ปุ๊กมีการตัดคลิปให้ทุกคนไว้แล้วนะคะทุกคนก็เลยไม่เบื่อ เอาล่ะตอนนี้นะคะพี่ปุ๊กก็สร้างให้เรียบร้อยแล้วก็ต้องไปที่รายงานใช่ปะแล้วก็ไปที่การใช้รถโรงเรียนใช่ไหม ประถมต้นสามสิบคือให้บางคนเดินกลับบ้านคนที่เขาอยู่ใกล้บ้านก็ให้เขาเดินกลับบ้านอะไรประมาณนี้ดีกว่าเออ จะได้เห็นนักเรียนแบบว่าเดินกลับบ้านบ้างอะไรประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าเขานั่งกันคนละส่วนหรือเปล่า เดี๋ยวจบปีหน้าเนี่ยจบปีเก้าเนี่ยพี่ปุ๊กอาจจะแบบเพิ่มให้นักเรียนมันเพิ่มเก้าอี้ห้องเรียนให้มันเยอะขึ้นแต่ไม่รู้ว่านักเรียนจะเข้ามาสมัครเยอะขึ้นหรือเปล่านะโอ้โหกำลังออกกำลังกายวิชาพละอยู่เลยนะคะแล้วก็วิชาสระว่ายน้ำ เราก็สามารถมาดูกันได้ ตอนนี้เป็นเวลาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดมีเหตุการณ์สุ่มแป๊บหนึ่งกดตกลงค่ะ มีผู้ปกครองมาฟ้องว่าครูของเราใช้ไม้เรียวตีลูกพวกเขาพวกเขาอยากให้คุณไล่ครูคนนั้นออกไม่งั้นพวกเขาจะฟ้องโรงเรียนเฮ้ย ความจริงนะถ้าเป็นสมัยก่อนน่ะเขาเรียกว่ารักลูกให้ผูกรักวัวให้ตี <laughs> เอ้ยไม่ใช่รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี เออความจริงการตีนักเรียนอ่ะพี่ปุ๊กว่ามันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีคือนักเรียนจะกลัวมากแล้วก็จะไม่กล้าทำผิดอีกแต่ข้อเสียก็คือมันอาจจะสะทบกระทบกระเทือนจิตใจเด็กคนนั้นมากเกินไปนะคะ เดี๋ยวนะถ้าเข้าข้างครูคุณเห็นด้วยกับการใช้ไม้เรียวลงโทษนักเรียนโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นักเรียนหนึ่งคนจะออกจากโรงเรียนไม่เอาไม่เอาหนึ่งคนไม่ให้ออก เข้าข้างผู้ปกครองและไล่ครูออกเราไม่ควรใช้ไม้เรียวลงโทษนักเรียนแล้วโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยวะบวกยี่สิบห้า ก็ไม่เหมือนกัน ทนายความจัดการประนีประนอมกับผู้ปกครองและครู ได้ขอโทษจากพวกเขาแล้วอันนี้อะไรอ่ะนี่คือชื่อเสียงเหรอ หูลบห้าสิบ พี่ปุ๊กต้องการชื่อเสียงมากและตอนนี้โอกาสมันเท่าเท่ากันเลย หกสิบคือยี่บวกยี่สิบห้าบวกยี่สิบห้าแต่พี่ปุ๊กไม่อยากไล่ครูออกแต่ความจริงสมัยนี้แล้วมันก็ไม่ควรจะตีแล้วเนาะมันควรจะสั่งสอนจะดุด่าอะไรประมาณนี้พี่ปุ๊กยังอยู่ทันอยู่ในช่วงที่ครูตีนักเรียนแล้วพี่ปุ๊กก็ถูกครูตีบ่อยมากเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะฉันไปโรงเรียนสาย <laughs> ฉันก็เลยโดนตีบ่อยมากเลยแล้วนักเรียนบางคนนะเขาแบบว่าหัวหมอไงเขาก็จะเอาหนังสือไปไว้ที่ตูดเอาไปซ้อนไว้ในตูดเวลาโดนตีเขาก็จะไม่โดนตีแรงแต่พี่ปุ๊กก็ไม่อยากไม่อยากลบคุณครูอ่ะเออเอาอันนี้ละกัน นะ ปึ๊บ การจัดการ ผู้คนคิดว่าคุณตัดสินใจเร่งด่วนเกินไปคุณอาจต้องยอมรับผลที่ตามมา <laughs> ผลอะไรหรอ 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 ฉันงงมากเลยฉันจะยอมรับผลอะไรโอ้รู้สึกใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมตุ้มตุ้มต่อมต่อมเอาละตอนนี้เป็นเวลาที่นักเรียนนะคะกำลังกินข้าวอยู่ที่โรงอาหาร เออรู้สึกว่าภารโรงของเราทำความสะอาดได้ยังไม่ดีพอนะคะพี่ปุ๊กคิดว่าคงจะต้องจ้างภารโรงขอดูก่อนว่าตอนนี้มีภารโรงกี่คน มีภารโรงแค่สี่คนเองไม่น่าละไม่พอ จ้างใหม่ งั้นจ้างภารโรงใหม่ โรงเรียนใหญ่ขนาดนี้มีสี่คนก็ไม่พอเอาสิบคนไปเลยเพราะว่าโรงเรียนเรารวยมากเราไม่ต้องการให้เห็นความสกปรกบนพื้นนี้ดังนั้นเราจ้างสิบคนก็ต้องจ้างเพิ่มอีกหกคนหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก นี่ทั้งหกคนนี้จงดูแลรักษาความสะอาดให้กับโรงเรียนเรา โอเคเรียบร้อยนี่เธอยังเห็นสกปรกอยู่นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยสกปรกมากเลยเนี่ยภารโรง ภารโรงภารโรงยังไม่มา ลูกจะนับหนึ่งถึงสิบ หนึ่งสองสามไอ้มาแล้วตรงเนี้ยเออมาแล้วโอเคโอเคโอเคถือว่าเร็วอยู่นะคะ ถือว่าเร็วอยู่ถือว่าเร็วอยู่ห้องสมุดนะคะพี่ปุ๊กคิดว่านะห้องสมุดเนี่ยมันเล็กเกินไปเว้ยพี่ปุ๊กอะว่าจะทำห้องให้มันใหญ่กว่านี้เออเพราะว่านักเรียนของเราทั้งโรงเรียนต้องมาใช้ห้องสมุดใช่ไหมพี่ปุ๊กอาจจะย้ายมาเป็นตรงนี้เลยก็ได้นะเนี่ยโซนห้องสมุดมันจะต้องใหญ่มากแล้วตรงนี้ก็อาจจะทำเป็น ทำเป็นสวนไปเลยเออเราค่อยๆขยับขยายนะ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 นักเรียนทุกคนนะเอาละพี่ปุ๊กจะสร้างห้องสมุดตรงนี้เพิ่มอีกห้องหนึ่งนะคะทำเป็นตึกห้องสมุดไปเลยผนังหินทรายเอ้ยเดี๋ยวกันดูก่อนดูนักเรียนก่อนพึบพึบพึบดูนักเรียนก่อนนี่นะคะเขามีการแบ่งแยกเอาไว้ มีบางส่วนเดินกลับบ้านบางส่วนก็นั่งรถโรงเรียนนี่ไงเห็นไหมแต่ยังใช้รถคันคันเดียวนะ <laughs> ยังใช้รถคันเดียวโอเคอ่านี่พี่ปุ๊กจะสร้างห้องสมุดไว้ตรงนี้นะปึ๊บ ปึ๊บมืดแล้วอะมืดแล้วอะอ่ะ ต่อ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 แล้วก็พรมนะคะพรมพี่ปุ๊กใช้พรมสีเหลืองดีกว่าสำหรับห้องสมุดนะคะแล้วก็ประตูประตูเนี่ยห้องสมุดอาจจะต้องมีประตูใหญ่อีกปึ๊บ สองทาง เดี๋ยวตรงเปล่า ปึ๊บโอเคแล้วก็ พื้นพรมสีเหลืองเดี๋ยวปูตรงนี้ด้วย ไม่รู้ใหญ่ไปหรือเปล่านะแต่พี่ปุ๊กว่าใหญ่ๆก็ดีเผื่ออนาคตพี่ปุ๊กจะจ้างนักเรียนเยอะขึ้นเอ้ยไม่ใช่จ้างเปิดให้นักเรียนเข้ามาเรียนมากขึ้นคุณมีนักเรียนหยาบคายขอจัดการหน่อยสิ ดัดนิสัยอีกได้ไหมใช่ดัดนิสัยโอ้โห ดูตรงนี้ดิแทบไม่มีเลยอะระเบียบวินัยดูซิว่ามันจะเพิ่มไหมระเบียบวินัยนี่ไงเพิ่มมาเยอะเลยเนี่ยเห็นปะเมื่อกี้พี่ปุ๊กกดดัดนิสัยเนี่ยขึ้นมาตั้งเยอะแน่ส่งเสริมเขาได้ไหมเดี๋ยวต่อไปเราจะต้องส่งเสริมส่งเสริมนักเรียนบ้างนะอ่ะพี่ปุ๊กจะลองส่งเสริมสักคนหนึ่งอย่างเช่นคนนี้ นี่คนนี้เป็นคนดีนะคะพี่ปุ๊กจะต้องเพิ่มก่อน อ่ะเพิ่ม ครูใหญ่แล้วลองครูใหญ่เหนื่อยแล้วลองใหม่พรุ่งนี้โถเอ้ยได้วันละคนคนครูนี่ อ่ะห้องสมุดนะคะโซนห้องสมุด ปึ๊บ งั้นตรงนี้เป็นเป็นหนังสือใช่ไหมแล้วตรงนี้ก็เป็นเก้าอี้นั่งดีไหมเออน่าจะดีนะพี่บุ๊กว่านะโอเคแล้วข้างล่างตรงนี้ก็เป็นโต๊ะให้นักเรียนมานั่งอ่านหนังสือว่ายาวๆอย่างนี้เลยดีกว่าคล้ายๆแบบว่า โรงอาหารไปเลยปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอ่ะแล้วก็ใส่เก้าอี้เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็เจลล้างมือค่ะพี่บุ๊กจะติดตั้งไว้ตรง ตรงทางออกแล้วกันนะแล้วก็ตรงนี้ด้วยเจลล้างมือปึ๊บ เอ๊เรียบร้อยแล้วค่ะห้องสมุดของเราแล้วห้องสมุดเก่าพี่ปุ๊กขอยกเลิกไปแล้วกันนะโอเคพี่ปุ๊กอาจจะทำเป็นแบบว่าพื้นที่ส่วนกลางนะคะตรงห้องสมุดเก่าเนี่ย เขายังนั่งอ่านหนังสืออยู่เลยอ่ะว้า ดีจริงเลย เดี๋ยวพอใส่เข้าไปก็จะไปอยู่ห้องนั้นทั้งหมดโอเคพี่ปุ๊กหยุดแล้วตอนนี้นะคะพี่ปุ๊กจะขอรื้อแล้ว รื้อถอน รื้อถอนให้หมด ปึ๊บโซนลบโซนลบโซนด้วย ปึ๊บ แล้วก็พื้นหินตรงนี้นะคะ พี่ปุ๊กก็จะวางไว้ตรงนี้ ปูเป็นทางเดินมา แล้วก็นี่เข้าห้อง ห้องพยาบาล ส่วนตรงนี้เหลือนิดหน่อยนะคะ พี่ปุ๊กก็น่าจะทำเป็นพื้นที่ส่วนกลางเอาไว้ นี่ ตรงนี้ ป้าบเข้าไปพื้นที่ส่วนกลางนะคะ พื้นที่ส่วนกลางต้องมีเก้าอี้โต๊ะเจลล้างมือ ก็ปึ๊บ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  ปึ๊บ เฮ้ยพอดีเลยอะ เออพอดีเลยอะแล้วก็ถังขยะไว้ตรงนี้ เอาเรามาดูเหตุการณ์สุ่มกันนะคะ เหตุการณ์สุ่มตกลงเลย ผู้ปกครองของเด็กที่ถูกครูใช้ไม้เรียวตีฟ้องโรงเรียน <laughs> แย่เลวแย่เลว ให้ไปคุยกันที่ศาล อุ้ยไม่น่าเลยอ่ะ น่าจะไล่ครูออกแต่แรก ครูหนึ่งคนถูกไล่ออก เดี๋ยวครูก็พาทยอยกันออกอีก โอ้ ไปคุยกันที่ศาลเลย ขอยอมความกันนอกศาล ขอยอมความกันนอกศาลดีกว่า พี่ปุ๊กว่าเดี๋ยวอนาคตต่อไปถ้าเราไล่ครูออกนะ ครูที่เหลือจะต้องมีปัญหา ไปยอมความกันนอกศาล แต่กดไม่ได้เหรอ ยังไม่ครบตามข้อกำหนด ต้องจ้างทนายความ แล้วมากกว่าหรือเท่ากับ ต้องจ้างทนายความเหรอ เฮ้ยพี่ปุ๊กยังไม่มีทนายความเลยโรงเรียนพี่ปุ๊กอะตายแล้ว งั้นไปคุยกันที่ศาลใช้อิทธิพล โอ้ยไม่เอา โอ้ย โอ้ย ไปคุยกันที่ศาลเลยไป ต้องไล่ครู ศาลตัดสินให้คุณชนะ เย้ การตีนักเรียนเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะจ๊ะ อ่า เรียบร้อย ก็ตัดสินให้เราชนะก็ดีค่ะ เฮ้ๆแต่ครูก็ไม่ต้องถูกไล่ออกใช่ไหม อ่ะเดี๋ยว เมื่อกี้มันมีปัญหาเว้ย เรื่องทนายคงทนายความ เราเกือบจะเกือบจะชนะความแล้วอ่ะ แต่เราไม่มีห้องทนายความ พี่บุ๊กก็เลยคิดว่านะคะ เดี๋ยวเราจะต้องสร้างห้องทนายความ เออ เหลือที่ตรงไหนอีกเนี่ย เอาไว้ข้างๆห้องครูใหญ่ละกัน ครูใหญ่จะได้เดินมาปรึกษาได้ เดี๋ยวขอสร้างห้องก่อน พี่ปุ๊กจะสร้างยาวมาถึงตรงนี้เลยนะคะ แต่ว่าไม่ได้ใช้ทั้งหมดหรอก ก็ใช้แค่อ่ะหั่นครึ่งให้ ปึ๊บ โอ้โห ห้องทนายความใหญ่พอๆกับห้องครูใหญ่เลย ครูใหญ่จะน้อยใจไหมเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ครูใหญ่นะ ครูใหญ่ไม่น้อยใจ สร้างประตูให้ ประตูให้เล็กๆละกัน ครูใหญ่จะได้ไม่น้อยใจ เออ ประตูไม่เหมือนกัน ในออฟฟิศก็ต้องมีโต๊ะธุรการ อาจจะให้ทำงานสองคนได้ไหม แฟกใช้ร่วมกัน ปึ๊บ ตู้เอกสารเรียงมาเลย ยาวมานี่ เออ เราต้องมีต้นไม้นิดนึง ต้นไม้ตกแต่งห้อง แล้วพี่บุ๊กต้องจ้างใคร ต้องจ้าง ทนายความอยู่ไหนวะ ทนายความ ป้าบ เฮ้ย จิตวิทยาเด็กนี่ ต้องมีปะเนี่ย นี่ไง ปึ๊บ สองคนเนี่ยอยู่ในห้องเดียวกันได้ใช่ปะ ได้เปล่า ถ้าไม่ได้จะลบห้องนะ พี่ปุ๊กว่าไม่ได้ว่ะ เพราะห้องเดียวรู้สึก รู้สึกว่าจะเนี่ย เห็นปะ มันจะแบ่ง เอาใหม่ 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 สร้างผนัง เดี๋ยว มีนักเรียนเข้าหาคุณเพื่อบอกว่าคุณดูแลโรงเรียนได้ดีมาก โอ้ยตายแล้วดีใจจังเลย อุ๊ยขอบคุณนักเรียนมากนะคะ อือหือเป็นอะไรที่ดีมากเลย ขอบคุณนักเรียนและสัญญาว่าจะทำงานให้หนักขึ้นเพื่อโรงเรียนนะคะ ขอบคุณค่ะ ชื่อเสียงของคุณค่อยๆดีขึ้น เยี่ยมมาก โอ้โห ดีใจจุง เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาแล้วฉันจะลบทำไมเนี่ย มันก็ดีอยู่แล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ว่าพี่ปุ๊กจะต้องใส่ประตูตรงนี้ เออ แล้วก็ใส่แฟกตรงนี้ ฮึบ โอเค แล้วก็ที่พี่ปุ๊กต้องทำใช่ไหมก็คือใส่โซนออฟฟิศ ออฟฟิศก็คือห้องนี้ ใส่ปุ๊บ นี่ไง ห้องออฟฟิศของนักจิตวิทยาเด็ก เอ่อ ตึ๊บ อ๋อ ทนายความไม่มีนะคะ พี่ปุ๊กก็เลยต้องจ้างทนายความใหม่ ซึ่งคนนั้นก็คือ คนนี้นั่นเอง นี่คือห้องทนายความนะคะ มีปัญหาอะไรทนายจะได้ช่วยเราได้ นักบัญชี นักบัญชียังไม่มีความจริงพี่ปุ๊กก็ไม่รู้จะมีทำไมนะคะ เพราะว่าพี่ปุ๊กโกงตังค์อยู่แล้ว <laughs> เออ แต่สร้างไว้ก่อน สร้างไว้ให้เหมือนว่า ไม่ได้โกง <laughs> แล้วก็ใส่ออฟฟิศ ป๊าบ แล้วก็ใส่พนักงาน ใส่ นักทำบัญชี ป๊าบ โอเค เรียบร้อย เรียบร้อย เออ พอดีเดะเลยน้องๆ ช่องเนี้ย มันเดะเลยนะ แบบถ้าทำซอยเป็นห้องเล็กสี่ห้องอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เอ้ย แม่งพอดีเดะเลย เอาละหมดวันแล้ว วันที่สี่นะคะ เราต้องการเก้าวันเราถึงจะได้ขึ้นไปปีที่สามนะคะ ห้องครูใหญ่ยัง เอ้ย ห้องรองผู้อำนวยการยัง ยัง ยังเล็กกว่าห้องออฟฟิศอีกอะ พี่ปุ๊กสงสาร สงสาร ดังนั้นนะ พี่ปุ๊กนะ จะสร้างห้องออฟฟิศไว้ให้รองผู้อำนวยการใช้ ย้ายย้ายห้องย้ายห้อง เออ อ่ะ เดี๋ยวสร้างให้ ท่านรองก่อน ท่านรองจะได้ไม่งอนนะคะ ใส่ต้นไม้ให้ เดี๋ยวนะ ห้องธรรมดาเนี่ย ต้นไม้เนี่ยไม่สวยใช่ปะ ห้องรองครูใหญ่อะ ห้องเป็นต้นมะพร้าวเลยดีไหม <laughs> นี่ห้องรองครูใหญ่ เป็นต้นไม้ปลูกเอาไว้ เป็นต้นไม้ปลอมนะน้องๆ <laughs> ไม่ต้องห่วง เอาล่ะ แล้วก็เราก็ทำการย้ายครูรองนะคะ ท่านรอง ย้ายออกโดยการลบโซนไปเลย ลบโซน ปั๊บ เงินกู้ธนาคารถูกล็อกเนื่องจากไม่มีออฟฟิศนักบัญชี เอาสร้างให้แล้วไง ก็สร้างให้แล้วอ่ะ ออฟฟิศทนายความ ออฟฟิศทนายความ เอาทนายความมีสองคนเหรอ เดี๋ยวนะ ทนายความเอาคนเดียวพอ แล้วฉันจะลบทนายความยังไงวะเนี่ย หรือว่าลบโซนไปเลย ปึ๊บ ถูกล็อกเนื่องจากเงินกู้ธนาคารถูกล็อกเนื่องจากไม่มีออฟฟิศบัญชี โซนออฟฟิศ นี่ไงออฟฟิศนักบัญชี แล้วถ้าเกิดพี่ปุ๊กติ๊กตรงนี้จะเป็นของรองผู้ใหญ่ปะ นี่ไงออฟฟิศรองครูใหญ่โอเคมีเหตุการณ์สุ่มมานะคะเอายังไงเอาเหตุการณ์สุ่มก่อนนะ เดี๋ยวเอานักเรียนหยาบคายก่อนเหตุการณ์สุ่มมันพอได้นะคะนักเรียนหยาบคายคนไหนคนนี้แน่เลยอะ ดัดนิสัยค่ะ ใช่โอเคดัดนิสัยแล้ว ดัดอีกได้ไหมดัดได้สองครั้งเอ้ยได้สองครั้งต่อวันแล้วนะโอเคพี่ปุ๊กลองเพลย์ดูนะ อุ้ยเขาโกรธว่ะมันเพิ่มความโกรธลบสิบเขาเขาโกรธมาก เออจริงๆนะเนี่ย ตรงนี้ไม่ขึ้นด้วย เสียใจโอเคเรามาดูเหตุการณ์สุ่มกันค่ะกดตกลงปั๊บ พนักงานขายเสนอกล้องจุลทรรศน์ที่อัปเกรดแล้วให้คุณเขามั่นใจว่านักเรียนจะเรียนรู้วิทยาศาสตร์ได้ดีขึ้นมาก เฮ้ยเทียบกับรุ่นใหม่แล้วกล้องจุลทรรศน์เราดูเป็นแว่นขยายไปเลยซื้อเถอะซื้อสิ ซื้อ บวกหนึ่งให้วิชาวิทยาศาสตร์แก่นักเรียนทั้งหมดนักเรียนใช้อุปกรณ์ใหม่อย่างคุ้มค่าและได้เกรดวิทยาศาสตร์ที่ดีขึ้นว้าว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  นักเรียนคนนี้ชื่ออะไรเนี่ยเคลล่าเอ็ดเวิร์ด เธอฉันสั่งสอนเธอแต่เธอนั้นโกรธฉัน โอ้เสียใจ เท่ากับว่าห้องนี้นี่ว่างนะห้องนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไร เออพี่ปุ๊กรื้อก่อนละกันอ่ะรื้อก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคิดนะคะว่าจะเป็นห้องอะไรดีนะคะตรงนี้ โห ดูห้องพักพนักงาน ห้องพักพนักงานคือพนักงานเยอะมากนะ เออแต่เขาไม่นั่งกันอะคือเขาต้องชอบนั่งโซฟามากกว่าเดี๋ยวพี่ปุ๊กจะทำให้มันเยอะขึ้นเดี๋ยวขยายมาให้นะคะเป็นห้องพักพนักงานแต่ว่าเมื่อกี้มันมีนักเรียนตีกันแล้วมันหายไปแล้วด้วย รายงานนั้นเมื่อกี้มันหายไปแล้ว พี่ปุ๊กไม่รู้ว่าเขาตีกันตรงไหนวะดูดูไกลๆแป๊บนึง ตรงไหนวะคือถ้าเกิดมันแจ้งเตือนต้องรีบไปดูเลยนะไม่งั้นมันหายแล้วพี่ปุ๊กหาไม่เจอ หาไม่เจออ่ะงั้นพี่ปุ๊กขยายห้องนี้ให้เขาก่อน โอเค เดี๋ยวลบกำแพงป๊าบแล้วโซนนะคะพี่ปุ๊กก็จะเป็นโซนห้องพักพนักงาน ฮึบ ยาวมันนี่แล้วพี่ปุ๊กก็จะใส่เก้าอี้มาตรงนี้ก็จะเป็นโซฟาละกันเขาชอบนั่งโซฟานะคะนี่เอาไว้นั่งคุยกัน ปึ๊บปึ๊บตรงนี้ ตรงนี้มีเจลล้างมือเออเจลล้างมืออันเดียวก็พอเครื่องชงกาแฟเพิ่มตรงนี้ป๊าบ แล้วก็ต้นไม้ค่ะ <laughs> ต้นไม้พี่ปุ๊กชอบต้นไม้ นี่สวยงามเห็นป่ะมีที่กว้างขึ้นเยอะเลย ให้ทุกคนได้กินกาแฟและพักผ่อนตามอัธยาศัยค่ะ เอาละตอนนี้นักเรียนก็กำลังทำอะไรเที่ยงนะคะทุกคนก็มากินข้าวกันอยู่นะคะนี่ห้องพักครู ห้องพักครูตรงนี้นี่ครูต้องการเก้าอี้หรือเปล่าพี่ปุ๊กไม่เห็นสังเกตว่าไม่เห็นครูนั่งตรงนี้เลยนะถ้าเดี๋ยวพี่ปุ๊กจะรอดูอีกรอบถ้าเขาไม่นั่งนะพี่ปุ๊กจะเอาออกแล้วเปลี่ยนเป็นโซฟาเท่าที่พี่ปุ๊กนั่งดูแล้วไม่มีครูนั่งเก้าอี้ตรงนี้เลยค่ะเก้าอี้สีแดงนี้เออรื้อถอนดีกว่า แล้วก็เปลี่ยนเป็นโซฟาดีกว่าให้คุณครูนั่งอะนะ ความจริงในในตรงเนี้ยก็ไม่มีด้วยแหละเฮ้ยแล้วห้องครูไม่มีทีวีเหรออ๋อมีนี่นะปึ๊บปึ๊บวางทีวีไว้ตรงกลางปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคจริงกาแฟกับไมโครเวฟอาจจะไม่พอพี่ปุ๊กก็จะเพิ่มให้ด้วยตรงนี้กาแฟ ไอ้เครื่องนี้ครูก็ไม่เห็นใช้พี่ปุ๊กลบทำลายอันเนี้ยทำเป็นเครื่องไมโครเวฟวางไว้ตรงนี้ดีกว่าปั๊บ โอเคเรียบร้อย หมดไปอีกวันนะคะห้องโสดเนี่ยรู้สึกมีคนเปิดทีวีทิ้งไว้ เปลืองไฟจุงเบย วันนี้เป็นวันที่ห้าแล้วยังเหลืออีกตั้งสี่วันนะคะ เออจะทำอะไรดีล่ะเนี่ยตอนนี้รับนักเรียนก็ไม่ได้มีการรังแกกันเกิดขึ้นมาคนนี้ใช่ไหมอะโดนจับด้วยดัดนิสัยปั๊บ ปั๊บคนเดิมวะเนี่ยเคล่าเอ็ดเวิร์ดใช่ปะคนเดิมหรือเปล่า เอานะพี่ปุ๊ก pause อยู่นะแล้วจะมาดูกันนะคะว่าเราดัดนิสัยแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นระเบียบวินัยจะเพิ่มขึ้นหรือว่านักเรียนจะโกรธ อ่ะดู โกรธค่ะนักเรียนโกรธเออโอ้โหนักเรียนไม่เชื่อฟังแถมโกรธคุณครูอีกต่างหาก แล้วทำไมต้องมาหาครูใหญ่ล่ะนี่ แล้วทำไมไม่ไปหารองครูล่ะ นี่นักเรียนทำไมเธอต้องมาที่ตรงนี้ด้วยทำไมเธอไม่ไปหารองครูใหญ่ครูกำลังชมซากุระบานอยู่ในห้องอยู่อู้กำลังแอบชอบเพื่อน ผมรักเขา แต่เขาไม่รักผมผมไม่เข้าใจนี่ก็เพิ่งโดนครูว่าก็เลยกำลังสงบสติอารมณ์เอ้ยแต่ระเบียบวินัยก็เพิ่มขึ้นนะคะ โอ้โหโดนดุลบห้าทั้งโกรธทั้งโดนดุ เฮ้ยไปหาที่สงบสติอารมณ์ก่อน นั่งเล่นเกมอะไรเนี่ยเธอเดี๋ยวก็โดนจับอีกนั่งเล่นเกมอ๋อกำลังเล่นกับเพื่อน เล่นอะไรเล่นเกมบอยนี่มันเกมบอยนี่นะ กำลังไปให้อาหารปลา โอ้โห อารมณ์สุนทรี เสร็จแล้วมาให้อาหารปลา กำลังหาอุปกรณ์วิทยาศาสตร์เธอนี่แบบทำทุกสิ่งทุกอย่างได้รวดเร็วมากเลยตอนนี้ก็เป็นเวลา เจ็ดโมงสี่สิบสี่ สี่สิบห้า ก็คือยังไม่เข้าเรียนเพราะว่าเข้าเรียนแปดโมง ก็เลยมาหาที่ ห้องวิทยาศาสตร์อ่ะเดี๋ยวพี่บุ๊กจะลองตามติดชีวิตเคล่านะคะทำการทดลองโอ้โดนครูด่ามาทำการทดลองเฉยเลย พี่ปุ๊กคิดว่าคิดว่าอีกแล้วคิดว่าห้องวิทยาศาสตร์มันเล็กเกินไปเราจะต้องมีห้องวิทยาศาสตร์อันโอโถงและกว้างขวางนักเรียนจะได้มาทดลองวิทยาศาสตร์ได้แบบ อย่างเยอะๆเดี๋ยวเราจบวันที่เก้าก่อนนะคะแล้วพี่ปุ๊กก็จะลองสร้างห้องเรียนห้องนึงให้มันมีสักประมาณ เอ่อสักประมาณหนึ่งร้อยคนไปเลย คุณมีนักเรียนหยาบคายคนไหนอะ คนไหนอะคนนี้เหรอ หยาบคาย คนเดิมอะโรเจอร์เมอร์ฟี่เพราะว่าเราไปกดคนโปรดไปแล้วอะแต่นิสัยไม่ได้แล้วอะแต่ว่าเขาหยาบคายเขาก็เลยเดินไปหาครูใหญ่ให้ครูด่าไปหารองครูใหญ่ไม่ได้หรออ๋อรองครูใหญ่คุยโทรศัพท์อยู่รู้สึกเหนื่อยนะทำไมต้องมาหาฉันตลอดเนี้ยเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่ปุ๊กก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะตอนนี้ก็คือไม่รู้จะสร้างอะไรแล้วนะคะเพราะว่าพี่ปุ๊กยังไม่สามารถสร้างห้องเรียนเพิ่มได้ถ้ายังไม่จบวันที่เก้านะคะแต่ว่าถ้าเกิดจบวันที่เก้าพี่ปุ๊กจะสร้างเพิ่มนะคะตอนนี้ก็เริ่มฟูแล้วเริ่มฟูแล้ว น้องๆมีคำแนะนำว่าอยากให้พี่ปุ๊กทำอะไรก็บอกมาได้นะพี่ปุ๊กจะได้ทำตามเลยเอาล่ะวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับโรงเรียนคมวิทยาคมค่ะเจอกันใหม่พันหน้าจ้าบ๊ายบาย